คลิปนี้คนสวนชวนคุยมาดูครับ ว่ายางสองห้าหนึ่งกับสามพันหนึ่งมีความแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวพบกันครับ
สวัสดีครับ อันนี้เนี่ย เป็นไงครับ ต้องมานั่งหลบอยู่ในดงกล้วยครับอู้นะพี่น้องครับนะช่วงนี้เนี่ยแดดร้อนนะแถว ถือว่าเป็นหน้าแล้งนะ หน้าแล้ง ตั้งประเทศเลยผมว่านะในภูมิภาคเนี่ยครับนะ โดยเฉพาะทางใต้นะ ฝนเนี่ยหยุดไปถือว่า หลายวันแล้วนะเป็นเป็นเดือนแล้วเป็นเดือนแล้ว อาจจะมีตกบ้างแต่นิดหน่อยบางพื้นที่นะครับนิดหน่อย ช่วงหน้าแล้งอย่างนี้ครับเดี๋ยวพอแล้งสะสมอย่างนี้นานๆนะต้องระวังสิ่งหนึ่งนะครับ ก็คือไฟ นะ เนี่ยครับอันตรายมากครับไฟนะช่วงแรงๆอย่างนี้ครับนะ แถวบ้านผมนะเมื่อแรงกลางคอนเนี่ยมีเผาไปหลายหลายไร่นะคือมันลามจาก มันลามจากป่า บ้านผมเรียกป่าใสอ่ะป่าใสมีการถางไว้นะถางไว้แล้วมันแห้ง ทีนี้มันก็ติดแล้วลุกลามไปยัง สวนยางนะครับ ซึ่งสวนยางครับเนี่ย ใบไม้แห้งๆอย่างนี้นะครับนะอันตรายมากครับนะ ก็เสียหายกันไปหลายหลายเจ้ากันอยู่นะครับ ทีนี้เนี่ยเนี่ยครับท่านดูนะเนี่ยอกร้อยนะอกร้อย เริ่มแตกยอดแล้วก็มีอกร้อยกับสามพันหนึ่งนะครับ แต่สองอันหนึ่งเป็นไงครับ นี่สองอันหนึ่งเนี่ยเริ่มที่จะเหลืองนะ เหลืองแล้วครับนะสองอันหนึ่งก็ ประมาณ เดือนหน้าก็คงจะ หล่นหมดนะผมว่านะถ้าเป็นสองอันหนึ่งนะ มันเหลืองนะสองอันหนึ่งท่านดูมันเหลืองมันไม่ได้แดงนะ เนี่ยถ้าได้ขึ้นไปยังพื้นที่สูงๆนะแล้วถ่ายลงมาเนี่ยโอ้โหงามน่าดูเนี่ยช่วงนี้ครับ แถวปักใต้นะ ฤดูใบไม้ ร่วงงูนะสวยงามครับครับหญ้านะหญ้าก็ถือว่ามีประโยชน์มากนะช่วงนี้ท่านดูเห็นไหม นะครับหญ้านี่เขียวนะปล่อยให้หญ้าขึ้นไว้ก่อนครับนะในสวนนะป้องกันได้หลายอย่างด้วยนะครับ ทีนี้นะผมมาดูครับวันนี้นะ มาดูถึงความแตกต่างของ ยางสองอันหนึ่งนะ ผมให้ดูสองหนึ่งกับสามพันหนึ่งก่อนนะเพราะอกร้อยมันมีเบิกได้น้อยมากนะครับ สองอันหนึ่ง หน้า เปลือกยางเปลือกยางนิ่มเปลือกยาง อะไรจะนิ่มกว่าระหว่างสองอันหนึ่งกับสามพันหนึ่งกันไปดูครับ นี่คือสองอันหนึ่งนะครับ อ่ะมาดูครับสองอันหนึ่งนะ นี่คือลักษณะของของหน้าเขานะ นะพอเรากรีดลงไปนะครับ
สองห้าหนึ่งเนี่ยมันจะมี เนื้อทรายนะฮะเนื้อทรายอย่างที่บอกครับ เนื้อทรายมันจะหนา นะฮะ คือมีดเนี่ยรู้สึกว่านะ ถ้าเราไปตัดอกร้อยแล้วมาตัดสองอันหนึ่งนะทำให้รู้สึกว่ามีดเนี่ยเหมือนมันจะไม่คมนะฮะนี่คือความรู้สึกนะ ที่ กับสองอันหนึ่งนะครับ คือเปลือกเนื้อทรายเขาเนี่ยเปลือกเนื้อทรายเขาเนี่ย นะ มันจะหนานะครับแล้วก็เนื้อ บริเวณเนื้อเนื้อทรายเนี่ยนะเปลือกนอกเขาเนี่ย มันจะมีลักษณะเหมือนกับว่า เป็นเป็นทรายนะเป็นมันหยาบ นะครับ ซึ่งส่วนที่บริเวณหน้าเนี่ยมันก็ คือพอพ้นเนื้อทรายนี้ลงไปนะมันก็จะถึงเนื้อไม้เลยนะเนื้อไม้คือหมายถึงว่าถ้าเป็นบ้านผมเรียก ตึงโดกตึงโดกนะ นะ คือต้องระวังนะตัดสองอันหนึ่งเนี่ยครับ คือพอเรากดลงไปนะ คือเวลาเราเนื้อสัมผัสนะครั้งแรกที่เรากดมีดลงไปนะมัน มันจะทำให้รู้สึกว่า เหมือนกับ มันจะกระเตื้องขึ้นนะนะเหมือนมันกดไม่ลงอ่ะ แต่ทีนี้เนี่ยพอเราบังคับมีดแล้วพอเรากดลึกลงไปเนี่ยมันก็จะจะถึงเนื้อเนื้อไม้ทันทีนะต้องระวังเนี่ยตรงนี้ครับ นี่คือสองห้าหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตรงที่เป็นเปลือกเปลือกนอกนะของสองห้าหนึ่งนะครับ เขาจะมีอารมณ์คล้ายๆว่ามันมัน มันจะหนา คือมันจะหยาบนะเนื้อทรายมันจะหยาบ โลโก้นะ มันจะดูเหมือนแข็งแข็งอ่ะนะเปลือกเหมือนจะแข็งอ่ะนะ อ่ามันคล้ายๆกับอ่าถ้าใครรู้จักปันยี่สิบสี่สมัยก่อนนะ ยี่สิบสี่นะครับ อ่ะอารมณ์อย่างนั้นเลยนะกรีดสองอันหนึ่งนะหลายท่านกรีดอยู่ก็คงจะเข้าใจแล้วนะ แต่ถ้าเปรียบกับอกร้อยนะอกร้อยจะนิ่มนะครับจะนิ่ม อ่าเยื่อเยื่อหุ้มเจริญหรือหรือที่บอกว่าเชียมันนะเชียมันถ้าเป็นบ้านผมเรียกเชียมันก็คือเยื่อหุ้มเจริญนั่นแหละครับนะ มันจะ หนากว่านะสองอ่า สองห้าหนึ่งเนี่ยมันจะมันจะบางเชียนะมันจะบางแต่เปลือกนอกมันจะหนา และหยาบนะครับพอเรากดกดลึกลงไปนะกดลึกลงไปนิดเดียวก็ถึงถึงเนื้อไม้นะหรือที่บอกว่าถึงดูกนั่นแหละนะครับ อ่าฮะต่อมานะก็คือสามพันหนึ่งครับ นะถ้าดูนะสังเกตบริเวณหน้านะ อ่ะมาดูครับสามพันหนึ่งเป็นยังไงฮือ นี่ครับ เปลือกเนี่ยจะนิ่มกว่านิ่มกว่าสองห้าหนึ่งครับนะนิ่มกว่า แต่ถ้าแต่ถ้าเทียบกับอกร้อยนะอกร้อย อกร้อยจะนิ่มกว่า สองอันหนึ่งอ่าสามพันหนึ่งเนี่ยยังยังรู้สึกอ่าตรากตรากมือ นะสักสักมีดมากกว่า หกร้อยนะ อารมณ์คือเหมือนกับ หกร้อยผสมกับ สองห้าหนึ่งนั่นแหละนะอ่า สามพันหนึ่งเนี่ยครับนะอ่ะทีนี้เรามาดูครับลักษณะของเขาต่างๆนะครับ นี่เป็นส่วนที่เป็นเปลือกนะ คืออารมณ์ ตอนกรีดลงไปนะมันรู้สึกได้ว่า เปลือก เปลือกที่เป็นเนื้อทรายเนื้อทรายที่เป็นเปลือกนอกเนี่ยครับนะ จะหยาบหยาบนิดนึงนะ แต่ถ้าเปรียบกับสองห้าหนึ่งนะสองห้าหนึ่งที่จะหยาบกว่านะครับ แล้วก็เจียหรือที่เป็นเยื่อหุ้มเจริญ ก็จะถึงแบบเหมือนกับหกร้อยนะ มันจะรู้สึกว่า มันคล้ายหกร้อยนะไอไอเจียอุ้มเจริญมันนะนะ นะหรือหรือไอเยื่อหุ้มเจริญมันนะ มันจะเหมือนหกร้อยครับนะ ถือว่านะมันคล้าย เนื้อสัมผัสนะเนื้อสัมผัสที่เป็นที่เป็นเปลือกเนี่ย จะคล้ายๆสองห้าหนึ่งนะครับ จะหยาบหยาบกว่าหกร้อยนะ แต่เยื่อหุ้มเจริญนะเหมือนหกร้อยนะครับเหมือนหกร้อยเลย ซึ่งมันก็เป็นตัวที่บอกเราว่านะพอเรากรีดลงไปพอเรากดลงไปนะมันก็จะรู้สึกว่า อ่ะมันถึงเยื่อหุ้มเจริญแล้วนะ ก็จะกรีดง่ายกว่านะเพราะมันจะไม่ไม่เลยไปถึงเนื้อไม้นะเพราะเยื่อเยื่อหุ้มเจริญหรือเจียเนี่ย มันก็หนาใกล้ๆหกร้อยนั่นแหละนะครับ และนี่ก็คือสองอ่าสามพันหนึ่งนะครับ
คือนะความรู้สึก ความรู้สึกส่วนตัวนะฮะที่ผมรู้สึกว่านะ พอกรีดลงไปแล้วนะมันมันจะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับ แต่อกร้อยนะจะนิ่มกว่า ตั้งสองยี่ห้อเนี่ยครับอกร้อยจะนิ่มกว่า แล้วก็ อย่างที่บอกครับเจียมันเจียมันก็คือเยื่ออุ้มเจริญมันแหละนะ เวลาเรากรีดยางนะเราต้องกรีดให้ถึงตรงนั้นแหละนะครับมันถึงจะมีน้ำยางออกนะครับ แต่ถ้าเลยตรงนั้นไปนะเป็นไงครับ เขาเรียกถ้าบ้านผมเรียกถึงดูกถึงดูก <laughs> นะก็คือถึงเนื้อไม้ไปเลยนะครับ ซึ่งถ้ามันถึงเนื้อไม้ตั้งแต่หน้าแรกๆอย่างนี้ครับ มันเสียดายนะมันเสียดายเพราะถ้าถึงนิดๆไม่เป็นไรแต่ แต่พอมันจุดไหนที่มันถึงแล้วนะเจ้าหลังมาเจ้าเจ้าตัดไปมันก็ถึงอีก ทีนี้มันก็จะเป็นแผ่นใหญ่ ต้อง ต้องคอยเยอะขึ้นอีกเยอะเยอะขึ้นเยอะมีดขึ้นนะเพื่อไม่ให้มันลึกลงไปนะครับ ทางที่ดีผมว่านะ ให้ตื้นไว้ก่อนนะโดยเฉพาะของผมเนี่ยที่ผมแบบตัดตื้นไว้ก่อนเนาะเนื่องจากตัดแบบเตรียมความพร้อมเฉยๆนะครับ เดี๋ยวไว้ ไว้ฝนมา ฝนมาใบเต็มนะถามว่าทำไมไม่ไปเบิกหน้าฝนเลยหน้าที่ใบเต็มเลย ช่วงนั้นฝนมันจะไม่แน่นอน แล้วถ้าเราเบิกไปสักนิด มันไปเจอฝน นะทำให้หน้ายางอ่ะมัน คือยางเบิกใหม่ ยางเบิกใหม่นะคือต่างๆมันยังแบบยัง เพื่อมันยังงอนนะยังงอนมันยัง อาจจะเจอเชื้อนะ แต่ถ้าเราเบิกเปิดกรีดไว้แล้วตอนนี้นะบางทีหน้าที่เราเปิดกรีดไปแล้วนะช่วงช่วงเนี้ยช่วงเนี้ย มันก็จะต้านทาน ได้มากกว่านะนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะที่ผมผมก็เลยเบิก ส่วนใหญ่คนบ้านผมก็แต่บ้านผมนะถ้ายางเบิกหน้าได้นะเขาจะรอเบิกช่วงนี้แหละช่วงแรงอย่างเงี้ย เบิกไปสักแป๊บ แล้วก็ ค่อยค่อยหยุดนะเพื่อเพื่อให้ยางมันรู้สึกว่ามันปรับตัวนะความรู้สึกนะบอกอย่างนั้นนะครับ อ่ะเอาละครับก็ถือว่าชวนคุยกันนิดหน่อยนะฮะแล้วไว้พบกันในคลิปต่อไปนะ เนี่ยกะจะขึ้นไป ไปถ่ายมาจากด้านบนกวนสูง ตายลงมานะ ไม่รู้จะทันใบยางหล่นหมดหรือยัง <laughs> กว่าจะได้ขึ้นนะแต่ตอนนี้กำลัง เช็ค เช็ค เพื่อนเดินทางอยู่นะครับ อ่ะเอาละครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ